โทรศัพท์คอยนี่แตกอีกก็ได้นี่ นี่นะคะอยู่ช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปไหนเนาะวันนี้มากี่คนเนาะวันนี้นี่ อันนี้คือฝนไม่ตกนะคะถ้าฝนตกนี่มาทางนี้ไม่ได้แน่นอน นี่เราไปหาพี่ใหญ่กับแม่วาดนะคะนี่เส้นทางไหประแดก วันนี้เราพาใครมาด้วยเอ่ยยกมือขึ้นหน่อยใครเนาะหัวปูดๆนี่ ใครเนาะนี่ อืมใครเนาะ เอ้ยเอ้ย เส้นทาง ถ้าฝนตกนี้ปิกอัพมอไซค์มาบ่ได้แน่นอนทางมันเละ นี่ฝนทิ้งช่วงเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะคะนี่ ควาน ควานโอ๊ตบอกว่าป่ะไปทงบ่ควานโอ๊ตว่าไม่รู้ ชวนก็ไปเลยเนาะไม่ชวนเคยไปบ่ ใหญ่ไม่ว่า เราไปตามที่ใหญ่แม่วาดกันเลยโอ้เขา เขาขวางอ่ะเขาขังรถน้ำไว้หมดแล้วนี่ แต่ก่อนไม่มีขังนะคะนี่ ขับรถด้วยกินอินทผลัมด้วย ฮะ
อากี้มาซื้อ
โอ้กี่นะมาสื่อ
ยา
อันนี้นะมาคุณ
เออ
ป้า
เออมัน
ด
ยา
โอ้โห
ยา
ป้าดที่ของผู้ใดนี่ที่ของเขานะ
ที่บ้านนี่เลยของขาย
โอ้จักหลานนี่
เออ
บ้านไร่ใบบุญเขามาซื้อโอ้ยตกเอ้ยเนาะ โอ้ไม่ได้มานานแล้วแบบ ทำนากันหมดแล้วทีนี้แต่ก่อนมันจะเป็นป่ายูคา โอ้เขาไถเฮ็ดนาเฮ็ดอันนี้หมดแล้วตัวนี้ อาดสื่อ บ้านไร่ใบบุญ โอ้ยนี่ก็สิเป็นหน้ามืดแต่บัดนี้ป้าดแม่ควานไม่ได้มานานมากๆเลยนะเมย์แต่ยังไม่ถึงปีนะก่อน ก่อนมันจะเป็นแบบนี้เลยนี่ แปลงนากันหมดแล้ว อะไรไป พ่อใหญ่ออสขับรถนี่ไม่มองทางไหนมองแต่ ทางทางไหนเดี๋ยวนี้ไปได้แนมข้างหน้าดิ
โอ้น้ำ
เออไอคนนึงก็พูด
น้ำนะ
ตอนนี้ YouTube ขยันพูดมากเลยไม่สิ เออน้ำน้ำน้ำอยู่ เอาภาษาไทยเด้อปฏิบัติความช่วย ไม่กี่ปีข้างหน้าก็น่าจะเป็นทุ่งนากันหมดแล้วนี่ ไปควานโนก็จะไม่มีที่ผูกช้างแล้วทีนี้ ตานี่แนมหาแต่นมใหม่ปลาได้นี่ โอ้ย เขาเขาไปหมดแล้วอีหยัง ห้อยสู ห้อย อะไรเนาะบัดทัน
นี่เราจอดบ่
ห้อยรถจอด อู้ จีน่าฮีฮี อู้ยัดในด้วยมาป่า <laughs> ยัดใน โอ้อากาลาบึ้งอ่ะยัดมุจี ใส่รองเท้าด้วยเด้อพี่จาวันนี้นี่เห็นไหมนี่ เอ้ยพี่จาห่วงแต่ร้านมาใส่รองเท้า สวัสดีครับก่อนเลยสวัสดีครับเออ วันนี้ YouTube มาเที่ยวป่าครับวันนี้มาหาพี่ใหญ่แม่วาดเออ ได้หน่อไม้แล้วนุ่นดูอ่ะเพาะบึนบึนบึนอันแน่แล้วทุก สวัสดีครับยกมืออ่ะ ไหนใครชื่อ YouTube ยกมือขึ้นหน่อยเร็วมาป่าก็ยัดในเนาะพ่อใหญ่นี่ อืมป่า อืม
อันนี้ดู
อู้ได้หนึ่งโนแล้วนุ่น เอาไม่ถือมีการหัวโลอีก อีก <laughs> อีก อีกนะ ตอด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 เดตอดเท่านี้ยังไงตอด
นี่นี่นี่ เอ้ย
โอ้ยมาอย่างนั้นหน่อย
ติดจะดอกไอ้วาดมัมด้วย
อืมไว้ให้วาดมัมเพิ่น
เออ ยูเด้อ thank you เด้อจำ
โอ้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  เฮ้ตอดมาขี้ แล้วลงไปได้อีกนั่นโอ้ยสิหดเป้งยะเอ้ยสิหดสร้างง่ายวันนี้จีดอตะแกรงรถเด้อเออจีเออเก่งได้ไหม เตือนมวยเด้อจะตอดเตือนมวยเด้อ เตือนเตือนในนึ่งในนึ่งเน่ มุดชงล้อเฮ้ยเน่าเนี่ย เออ เออ กี่ตาจิมาขี่ ปืดไปกันได้ อันใหญ่ไม่ถือรู้ว่ามันหนักไม่ถือกันกันจี้กันจี้ไปไว้ เออ กันจี้เราตะแกรงรถเด้อ เออเดี๋ยวอันจานึ่งเดี๋ยวให้กินด้วย อ่าถือไปครับเออรอยยิ้มของ YouTube เอ้ยมันสุดกับ YouTube นี่แหละ ขยันมาก เนื้อเสียงหัวเราะ มีใครเห็น YouTube บ้างครับสวัสดีครับสวัสดีครับยังวะ โอ้โหสวัสดีแล้ว เนี่ยสวัสดีอ๋อล่ะที่วิจูทางไหนวิมัดจูทางไหนอยู่ กลาบึฮะคี ไหนมือถืออะไรนั่นมือถืออะไรไว้นั่นกำอะไรไว้นั่นมือนั่น ไหนมือกำอะไรไว้นั่น อย่าแซงจี้อย่าแซงจี้ในพ่อซะจูแล้วเออเออ
นี่นี่
อืม โอกาให้คนอื่นเขาเอาซะคุณเอ้ยมันน้อยนั่น เนาะ ตู้ทันมวยตู้ทันมวยตู้ กันวะ เมื่อปีนู้นมีแก้มบุ๋มเนาะมาช่วยหาหน่อไม้ มาปีนี้ YouTube เออ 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 มีนมมาไหมครับวันนี้ โอ้ยโตแล้วหยุดกินนมซะไหมเอ้ย อีกเอออีกเอออีกลอลิงลอลิงก่อนสิลอลิงลอลิง อีก อีก เออ โอ้กี่กี่ครูแล้วใกล้กี่ รีบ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  จับไปโดจับไปโดมีแต่น้ำลายเลยนี่ เออ โอ้ย อีกอีก เนี่ย
ในวัดดูนะวัดดูนะ ฮะ
เออเรียกเออเรียกไปบ้านแล้ว
วัดเลย วัดเอ้ย
เออวัดวัด
มัมมัม
โอ้ยดูน้ำขึ้นมากเลยเด้อนี่ มาชมอ่าวังทะลุวันนี้ นี่ไม่ได้อยู่ที่แปลงหญ้าวันนี้ เฮ้เฮ้เฮ้โอ้ยเรน่าคลั่งทีเยอะ เฮ้ยเนาะ กันฝนตกหน้าอายจะมาทางนี้บ่ได้เจ้ารถเจ้า ว้าสโอ้ย คนอะไรไม่มีคอเนาะคอสั่นเลย เออ
ใจว่าใจว่า ใจว่า ใจว่า
ไป ไปแล้วไปตามกันที่พี่ใหญ่กับแม่บ้านกันเลย ทางในสุเอ้ย โอ้ย โอ้มาหาคุณค่ะ อ้าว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  นี่ขึ้นแต่น้ำมูลขึ้น ทางใดน้ำมูลล่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่พี่ใหญ่แม่บ้านกันเลยนะจ๊ะสวัสดีครับ YouTube สวัสดีครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ย